ฟุตบอลยูโรครับเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายกำลังสู้กันดุเดือด 16 ชาติที่กำลังแย่งชิงความเป็นเจ้าแห่งทวีปยุโรป พวกเขาเป็นใครมาจากไหน ปูมหลังยังไง ประเทศอยู่ส่วนไหนของทวีป ตามเราไปดูกันครับ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เปิดแมป 16 ชาติสุดท้ายยูโรมาจากไหนกัน ที่ผ่านมาครับซีรีส์เปิดแมปของตัวเทพฟุตบอลของเราเนี่ยได้ผลการตอบรับจากทุกคนเป็นอย่างดีครับนี่เลยเป็นอีกครั้งครับที่เราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดแผนที่ทวีปยุโรปเพื่อสำรวจชาติทั้ง 16 ชาติที่เข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูโรปี 2024 นี้กันครับเริ่มกันที่เจ้าภาพเยอรมันครับเข้ารอบมาได้ด้วยการชนะ 2 เสมอ 1 นัดมี 7 คะแนนครับเป็นแชมป์กลุ่ม A พวกเขาเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยความหวังครับมันคือหมุดหมายสำคัญเพราะห่างหายจากการเป็นแชมป์ระดับชาติมาแล้ว 10 ปีครั้งสุดท้ายคือฟุตบอลโลกปี 2014 ส่วนท่านนับแค่ยูโรนะครับต้องย้อนไปถึงปี 1996 นู่นเลยครับและนี่คือโอกาสดีมากๆครับเพราะเล่นในแผ่นดินของตัวเองสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีครับเป็นประเทศที่อยู่ในบริเวณทวีปยุโรปตอนกลางครับมีประชากรมากที่สุดในบรรดาชาติที่เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปตัวเลขคร่าวๆนะครับอยู่ที่ราวๆ84 ล้านคนครับประเทศเนี่ยมีชายแดนเนี่ยติดกับหลายประเทศทั้งเดนมาร์กโปแลนด์ออสเตรียเช็กเกียสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเบลเยียมลักเซมเบิร์กและเนเธอร์แลนด์ครับการปกครองเนี่ยประกอบไปด้วย 16 รัฐมีเบอร์ลินเนี่ยเป็นเมืองหลวงเมืองเศรษฐกิจสำคัญคือแฟรงก์เฟิร์ตผู้คนที่นี่ครับมีวัฒนธรรมเนี่ยชอบความรื่นเริงทุกปีเนี่ยจะมีงาน Oktoberfest ที่โด่งดังไปทั่วโลกนักท่องเที่ยวมากมายครับหลั่งไหลไปสัมผัสเบียร์และไส้กรอกที่นั่นมีการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานด้านฟุตบอลเนี่ยพวกเขามีลีกฟุตบอลที่แข็งแกร่งครับเดิมทีเนี่ยเคยแบ่งเป็นฝั่งเยอรมันตะวันตกกับตะวันออกนะครับผมโดยที่ชาติที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือฝั่งตะวันตกจากนั้นเนี่ยเมื่อรวมประเทศแล้วนะครับรวมลีกกันก่อตั้งบุนเดสลีกาขึ้นในปี 1991 พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมรวมประวัติศาสตร์แล้วนะครับเป็นแชมป์โลก4สมัยแชมป์ยูโร3สมัยเลยทีเดียวการเล่นยูโรครั้งนี้ครับพวกเขาเนี่ยเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัวครับหลังจากที่ผลงานย่ำแย่ในช่วงหลังครับในฟุตบอลโลก2ครั้งหลังสุดเนี่ยตกรอบแบ่งกลุ่มส่วนยูโรครั้งล่าสุดก็จอดแค่รอบ16ทีมนั่นทำให้ตอนนี้ครับพวกเขาใช้งานโค้ชใหม่ที่ยังหนุ่มไฟแรงอย่างยูเลียน นาเกลมันเน้นนักเตะรุ่นใหม่และรุ่นเก่าผสมผสานกันอย่างลงตัวมีแนวทางการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์การเข้าทำที่มีประสิทธิภาพแม้จะไม่มีตัวจบสกอร์แบบหน้าธรรมชาติครับที่ฝากความหวังได้แบบยุคก่อนแต่ก็มีดาวรุ่งชั้นดีอย่างฟลอเรนเวียตและยามามูเซล่าโดยที่มีตัวเก๋าอย่างโทนี่โคนนะครับเป็น key man สำคัญในการคุมจังหวะและบัญชาเกมในแดนกลางครับนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยดูดีมากๆในรอบแบ่งกลุ่มเลยแม้นัดสุดท้ายเนี่ยจะได้แค่เสมอจนมี7คะแนนก็ตามพวกเขาจะต้องเจอกับอันดับ2ของกลุ่ม C ครับซึ่งต่อให้ผ่านไม่ได้ครับก็จะมีโอกาสต้องเจอกับสเปนอีกถือว่าเป็นสายที่หนักมากเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากพอครับที่จะฝ่าด่านไปได้และหวังถึงแชมป์ได้เลยทีมต่อมาครับมาจากกลุ่ม A เหมือนกันครับคือสวิตเซอร์แลนด์ครับหรือสมาพันธ์รัฐสวิสเป็นประเทศแถบยุโรปกลางฝั่งตะวันตกครับเป็นประเทศที่ไม่มีชายแดนติดทะเลเลยมีดินแดนครับติดกับอิตาลีเยอรมันลิกเทนสไตน์และออสเตรียสวิสนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับประเทศเนี่ยเป็นเทือกเขาซะส่วนใหญ่โดยมีเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับคือซูริกเจนีวาและบาเซลสภาพลีกในสวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่ได้แข็งมากครับไม่ใช่ลีกฟุตบอลชั้นนำแต่ก็เป็นแถวหน้าของบรรดาลีกรองครับมีผลงานในฟุตบอลยุโรปนะครับในยุคก่อนๆและมักจะเป็นแหล่งปั้นดาวรุ่งที่ป้อนให้กับทีมใหญ่มาหลายยุคหลายสมัยขณะกับทีมชาตินะครับพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยครับจะมีก็แค่เหรียญเงินโอลิมปิกในปี 1924 เท่านั้น ฟุตบอลโลกกับยูโรก็เข้ามาเล่นบ่อย แม้บางปีเนี่ยจะพลาดไม่ได้มาบ้างก็ตาม ผลงานดีที่สุดในฟุตบอลโลกนะครับคือการเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกสมัยแรกๆเท่านั้นครับขณะกับยูโรเนี่ยก็เข้าถึงรอบก่อนรองเช่นกัน ซึ่งเคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งก่อนครับแม้ว่าชาติของพวกเขานะครับจะไม่ใช่ชาติชั้นนำเนี่ยแต่ก็เป็นชาติที่มีนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาไม่ได้ขาดครับยุคหนึ่งครับดาวรุ่งของพวกเขาเนี่ยเคยคว้าแชมป์โลกนะครับรุ่น U17 เมื่อปี 2009 ทีมนั้นเนี่ยมีกรานิตซาก้าเป็นแกนนำซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นกัปตันทีมของทีมชุดนี้ครับไม่ใช่แค่นั้นครับยังเป็นรองแชมป์ยูโร U21 เมื่อปี 2011 ทีมนั้นเนี่ยก็มีกรานิตซาก้าเป็นตัวหลักอีกคนคือเซอร์ดานซากิลี่ที่ก็อยู่ในทีมชาติชุดนั้นเช่นกันซึ่งทีมชุดนี้ครับก็มีนักเตะอายุน้อยๆหลายคนครับที่เป็นยุคใหม่แห่งอนาคตของชาติพวกเขาเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มครับจากการมี 5 แต้มเนี่ยพวกเขาชนะฮังการีได้ในนัดแรกและไม่แพ้ให้กับสกอตแลนด์รวมถึงเยอรมันซึ่งถือเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมครับโดยสวิตเนี่ยถูกวางไว้ในสายล่างครับไม่ต้องเจอกับทีมหนักๆอย่างสเปนเยอรมนีหรือฝรั่งเศสที่ไปออกกันที่สายบนแต่คู่แข่งในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยคือหนึ่งในทีมเต็งอย่างอิตาลีครับซึ่งผ่านเข้ารอบมาแบบกระท่อนกระแท่นนะครับผมแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าภาพรวมของอาซูรี่เนี่ยดูดีกว่าทำให้มีโอกาสที่สวิตนะครับจะจอดป้ายที่รอบนี้แต่หากเกิดพลิกล็อกนะครับทะลุผ่านเข้าไปได้โอกาสเข้าไปถึงรอบลึกๆเนี่ยก็มีสูงอยู่นะต่อกันที่สเปนครับทีมตัวเต็งที่คนไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้เป็นทีมที่เก็บได้ 9 แต้มเต็มในรอบแรกนะครับผมจากการชนะโครเอเชีย 3-0 ชนะอิตาลี 1-0 และชนะแอลเบเนีย 1-0 ไม่ใช่แค่ชนะรวดครับแต่ก็ไม่เสียประตูเลยด้วยก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเนี่ยพวกเขาเป็นทีมเต็งก็จริงแต่ไม่ใช่อันดับแรกๆแน่ๆครับเพราะฟอร์มช่วงหลังเนี่ยถือว่า drop ไปพอสมควรแต่การมาของคูเลโลเปเตกีนะครับเปลี่ยนการเล่นของพวกเขาไปและกลายเป็นทีม gen ใหม่อย่างแท้จริงครับราชอาณาจักรสเปนนะครับเป็นประเทศแถบตะวันตกเฉียงใต้ของยุโรปครับเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในแถบนั้นเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปครับมีพื้นที่ติดทะเลเยอะทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ครับเคยเป็นชาติที่ทรงอิทธิพลและมีอำนาจมากนะครับจากการล่าอาณานิคมในอดีตและได้รับอิทธิพลทางศาสนาอยู่มากครับทำให้มีสถานที่สำคัญทางศาสนาอยู่หลายแห่งในประเทศการปกครองเนี่ยแบ่งเป็นแคว้นต่างๆโดยมีเมืองใหญ่คือเมืองมาดริดและบาร์เซโลนาสภาพการเมืองครับมีความหมายอย่างยิ่งกับฟุตบอลลีกในประเทศของพวกเขาครับลาลิก้าคือลีกฟุตบอลยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของยุโรปครับการแข่งขันระหว่างทีมในแต่ละแคว้นเนี่ยรวมถึงการขับเคี่ยวของบาร์ซ่าที่เหมือนตัวแทนของชาวกาตาลุญญาและเรอัลมาดริดที่เหมือนตัวแทนของเมืองหลวงเป็นเกมระดับ 5 ดาวครับในทุกครั้งที่ทั้งสองทีมเจอกันแต่เพราะว่าที่เป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้ความสูสีของทีมต่างๆในลีกมีน้อยหลังๆมานะครับทีมที่จะได้แชมป์เนี่ยมีแต่หน้าเดิมๆเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและมีแอตมาดริดที่สอดแทรกขึ้นมาบ้างแต่ผลงานในเวทียุโรปของทีมเหล่านี้ก็แข็งแกร่งเหลือเกินครับกับทีมชาติครับพวกเขามีทีมที่ดีมาทุกยุคทุกสมัยครับไม่เคยขาดนักเตะระดับสตาร์เลยแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในระดับชาติเท่าไหร่ครับมีแชมป์ยูโรสมัยเดียวในปี 1964 ก่อนจะมาเจอทีมยุคทองครับมีตัวผู้เล่นระดับโลกมากมายชาบี้เฮร์นันเดสอันเดรสอิเนสตาดาบิดซิลบาดาบิดบิยาเฟอร์นันโดตอเรสเซกิโอรามอสอิเก้คาซิยาสเรียกได้ว่าไล่ได้ทุกตำแหน่งครับเป็นระดับโลกแทบจะทุกคนทำให้เกิดสไตล์การเล่นที่ชื่อว่าติกี้ตาก้าและ false nine ให้กลายเป็นตำนานและต้นแบบของฟุตบอลในยุคนี้ครับและทีมชุดนี้นะครับคว้าแชมป์ยูโรปี 2008 ต่อด้วยฟุตบอลโลกปี 2010 และต่อด้วยยูโรปี 2012 มันเป็นความยอดเยี่ยมครับที่ไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนทำได้อีกหรือเปล่าในอนาคตครับเพราะหลังจากยุคนั้นครับสเปนเนี่ยก็ down ลงไปครับแม้จะยังแข็งแกร่งครับแต่ก็ไม่ได้เข้าใกล้ความสำเร็จผ่านกุนซือคุมทีมมาหลายคนครับจนถึงตอนนี้วิธีการเล่นก็ไม่ได้เน้นครองบอลเหมือนแต่ก่อนแต่ยังต่อบอลเท้าสู่เท้ากันอย่างยอดเยี่ยมนักเตะแนวรุกความสามารถเฉพาะตัวสูงดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างลามินยามาลที่ยืนฝั่งขวาหรือนิโก้วิลเลียมที่ฝั่งซ้ายและเปดี้ตรงกลางโดยมีตัวคุมเกมชั้นดีอย่างโรดี้มีเกมรุกที่หวังผลได้และเกมรับที่หนักแน่นด้วยผลงานระดับนี้ครับทำให้สเปนเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวเหลือเกินในรอบต่อๆไปแต่ก็นับว่าหนักครับเพราะอยู่สายบนถ้าผ่านรอบ 16 ทีมไปก็มีโอกาสเจอกับเยอรมันในรอบ 8 ทีมสูงเลยทีเดียวทีมต่อไปที่จะพูดถึงครับอิตาลีครับทีมร่วมกลุ่มกับสเปนเป็นอีกทีมครับที่คว้าอันดับ 2 ของกลุ่มมาได้แบบหวุดหวิดพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะได้นะครับในการเจอกับอัลเบเนียเกมรุกนี่ฝืดเหลือเกินครับนัดเจอสเปนเนี่ยต้องเล่นเกมรับอยู่ตลอดโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวนัดสุดท้ายไปเจอโครเอเชียก็เกือบแพ้มาตีเสมอได้ในนาทีที่ 90+8 ยังเข้ารอบมาได้แบบอัตโนมัติไม่ต้องลุ้นอะไรพวกเขาครับต้องเจอกับสวิสในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นงานหนักเหมือนกันเพราะพวกเขานะครับผลงานไม่สู้ดีเท่าไหร่สาธารณรัฐอิตาลีนะครับอยู่ตอนใต้ของทวีปยุโรปครับมีลักษณะภูมิประเทศนะครับเป็นแหลมทอดยาวลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับและมีเทือกเขาเอลป์เป็นพรมแดนทางตอนเหนือมีพื้นที่ติดกับสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสออสเตรียสโลวีเนียและซานมาริโนครับรวมถึงภายในใจกลางของประเทศนะครับยังมีนครรัฐวาติกันที่เป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอยู่ด้วยครับโดยมีเมืองสำคัญอยู่มากมายครับทั้งโรมตูรินมิลานเนเปิลและฟลอเรนซ์พูดถึงฟุตบอลอิตาลีเนี่ยก็เป็นชาติชั้นนำของโลกนะครับสไตล์ฟุตบอลนะครับที่ชื่อว่าคาเตนักโชการเล่นเน้นเกมรับที่แข็งแกร่งตีหัวเข้าบ้านที่พัฒนามาหลายยุคหลายสมัยพวกเขาเคยมีนักเตะแนวรับระดับสตาร์เกิดขึ้นมาตลอดครับเปาโลมาดินีเอยหรือฟังโกบาเลซี่ด้านแชมป์อิตาลีนะครับก็เคยเป็นแชมป์โลก4สมัยและเป็นแชมป์ยูโร2สมัยครั้งล่าสุดคือคราวก่อนครับปี 2021 ที่ผ่านมานี่เองพวกเขามีลีกกัลโช่ที่แข็งแกร่งครับหลายทีมเนี่ยเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปแต่หลังผ่านปี 2006 ที่เป็นแชมป์โลกครับพวกเขาก็ down ลงไปเยอะครับปัญหาหลักๆคือสภาพเศรษฐกิจในประเทศทำให้หลายๆทีมนะครับไม่มีเงินทุนในการพัฒนาส่งผลให้นักเตะเกิดใหม่ในประเทศเนี่ยน้อยดาวรุ่งที่ขึ้นมานะครับพาอิตาลีเป็นแชมป์เมื่อปี 2021 ก็พัฒนาได้ไม่ต่อเนื่องจนมาถึงตรงนี้ครับถึงแม้จะมีโค้ชดีอย่างลูซาโน สปาเลติมีนักเตะอย่างนิโคโล บาเรลล่าครับหรือริคาโด คาลาฟิออรี่ที่น่าจับตามองแต่ภาพรวมเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่มีสมดุลหรือความสมบูรณ์เท่าไหร่ครับดังนั้นงานก็ไม่ง่ายแน่นอนอีกหนึ่งทีมตัวเต็งครับที่อยู่ในกลุ่ม C ครับทีมชาติอังกฤษที่ต่างประเทศเนี่ยวางให้พวกเขาเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งด้วยตัวผู้เล่นครับที่ชื่อกระฉ่อนมากมายแต่ฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยดูแล้วเนี่ยโคตรง่วงชนะ1นัดเสมอ2นัดยิงได้แค่2ประตูบรรดานักวิจารณ์เนี่ยมองว่าอังกฤษเล่นในเทคนิคที่ย่ำแย่และไม่มีประสิทธิภาพของแกเรธ เซาเกตมีตัวว่าที่บัลลังก์ดอร์อย่างจูดเบลลิงแฮมมีดาวยิงของยุโรปอย่างแฮร์รี่เคนมีนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอย่างฟิลโฟเดนมีดาวรุ่งยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกอย่างโคพาลเมอร์แต่กลับเล่นกันได้แค่นี้อังกฤษครับเป็นประเทศหนึ่งครับในเครือสหราชอาณาจักรครับตั้งอยู่บนเกาะเกรทบริเตนครับมีพื้นที่ติดกับเวลส์และสกอตแลนด์เป็นประเทศที่มีความเจริญทางการเมืองและเศรษฐกิจเคยเป็นชาติมหาอำนาจล่าอาณานิคมในอดีตครับและเป็นต้นกำเนิดของกีฬาฟุตบอลยุคใหม่พร้อมกับนำไปเผยแพร่ยังประเทศต่างๆในโลกหลายประเทศครับได้สัมผัสกับฟุตบอลเพราะชาวอังกฤษเนี่ยนำไปเล่นแต่แม้จะเป็นต้นกำเนิดนะครับพวกเขาเนี่ยแทบจะไม่ประสบความสำเร็จในระดับชาติเลยแม้ว่าตัวผู้เล่นที่เป็นแข้งชั้นนำครับจะมีอยู่ทุกๆเจเนอเรชันก็ตามแชมป์เดียวที่ทำได้ครับคือแชมป์โลกในปี 1966 ที่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าภาพเท่านั้นครับส่วนแชมป์ยูโรใกล้เคียงสุดก็คือการเข้าไปชิงชนะเลิศกับอิตาลีเมื่อปี 2021 แต่ก็แพ้ไปครับทำให้นี่ก็จะเป็นอีกครั้งครับที่คนวิจารณ์กันว่าฟอร์มแบบนี้ของอังกฤษเนี่ยคงไปไม่ถึงดวงดาวเหมือนเคย ตอนนี้พวกเขาเข้ารอบไปแล้วแถมได้อยู่สายล่างที่แข็งน้อยกว่าด้วย ไม่ว่าจะเจอใครโอกาสเข้ารอบต่อไปก็มีอยู่แล้วครับโดยที่มีโอกาสจะเจอกับอิตาลีในรอบ8ทีมสุดท้าย ทีมรองแชมป์กลุ่ม C ครับที่เข้ารอบมาแบบหวุดหวิดก็คือเดนมาร์กครับพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ได้มีนักเตะชั้นนำมากนักนะครับคนที่เล่นได้โดดเด่นครับยังคงเป็นคริสเตียนอิลิกเซนเพลย์เมเกอร์ตัวเก่าของทีม พวกเขาเก็บได้ 3 แต้มครับจากการเสมอในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 3 นัดแม้ว่าพวกเขาครับจะเล่นด้วยความมุ่งมั่นมีความขยันแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นเนี่ยและบางคนเค้นฟอร์มเก่งไม่ออกทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูขัดๆกันเกินไปหมดแต่สุดท้ายก็เอาตัวรอดมาได้ ราชอาณาจักรเดนมาร์กครับเป็นประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะครับผมตั้งอยู่บริเวณทะเลแอตแลนติกเหนือประเทศนะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆมีทะเลคั่นกลางฝั่งหนึ่งนะครับติดกับเยอรมันอีกฝั่งนะครับอยู่ใกล้กับสวีเดนแม้จะมีหลายส่วนที่มีอากาศเย็นแต่ก็ทำการเพาะปลูกได้เป็นส่วนใหญ่มีการทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์มีเมืองหลวงคือโคเปนเฮเกนตลอดเวลาที่ผ่านมาครับเดนมาร์กครับไม่เคยเป็นทีมชั้นนำของยุโรปในด้านฟุตบอลครับอาจจะมีนักเตะที่เป็นยอดแข้งเกิดขึ้นมาบ้างครับในแต่ละยุคนักเตะอย่างไมเคิลและไบอันลาดุปหรือสุดยอดผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์ชไมเคิลแต่ภาพรวมของทีมกลับไปไม่ได้ไกลมากนักยกเว้นในปี 1992 ครับที่พลิกล็อกหลายตลบครับขึ้นไปเป็นแชมป์ยูโรได้รวมถึงการเป็นแชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพครับในปี 1995 แต่หลังจากยุคนั้นครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยเข้าใกล้ความสำเร็จอีกเลยโดยมีทีมคู่แข่งนัดต่อไปคือเยอรมันในรอบ 16 ทีมทำให้ด้วยฟอร์มแบบนี้ของทัพโคนมเนี่ยก็มีแววเหมือนกันนะครับว่าจะต้องกลับบ้านในรอบหน้าอีกทีมในกลุ่ม C ครับที่เข้ารอบไปในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุดครับคือสโลวีเนีย พวกเขาเนี่ยผลงานเท่าๆกับเดนมาร์กครับคือเก็บผลเสมอได้ทั้ง 3 นัด ยิงประตูได้และเสียเท่ากับเดนมาร์กทุกอย่าง แต่ได้เข้ารอบในฐานะทีมอันดับ 3 เพราะว่าจำนวนใบเหลืองนี่เยอะกว่า เมื่อพูดถึงสาธารณรัฐสโลวีเนียนะครับพวกเขาเนี่ยเป็นชาติในแถบยุโรปกลาง อยู่ติดกับออสเตรีย อิตาลี โครเอเชีย และฮังการี มีพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นป่าเขา และมีส่วนที่ติดกับทะเลเล็กน้อย มีประชากรเพียงแค่ราวๆ2ล้านคน พวกเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของยูโกสลาเวียมาก่อนครับก่อนจะแยกประเทศมาเป็นเอกราชในปี 1991 หลังจากสงครามกลางเมืองด้วยความเป็นชาติใหม่ฟุตบอลของพวกเขาคือการต่อยอดมาจากยูโกสลาเวียในอดีตแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยผ่านเข้ารอบคัดเลือกครับในทัวร์นาเมนต์สำคัญแต่แม้จะผ่านมาได้ก็ไม่เคยมีครั้งไหนครับที่ผ่านเข้ารอบมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกครับที่ไปไกลกว่ารอบแบ่งกลุ่มก็ว่าได้ด้านนักเตะที่พอมีชื่อเสียงก็มีอย่างซาเมียร์ฮันดาโนวิชผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานโยซิปอิลิซิตอดีตกองหน้าของฟิออเรนติน่าโดยปัจจุบันนะครับก็มีผู้รักษาประตูชั้นนำอย่างแยนโอบักที่เล่นกับแอตเลติโกมาดริดรวมถึงกองหน้าดาวรุ่งอย่างเบนจามินเซตโกที่เป็นตัวความหวังของชาติในยูโรหนนี้ครับพวกเขาเนี่ยเล่นด้วยความมุ่งมั่นและมีวินัยครับโดยผู้เล่นที่ด้อยกว่าชาวบ้านแต่ก็ยังเสมอได้ทุกนัดจนเข้ารอบมาได้โดยที่นัดถัดไปครับจะต้องเจอกับโปรตุเกสซึ่งถ้าเล่นกันได้อย่างมีวินัยเนี่ยก็อาจจะรับมือได้อย่างสนุกนะครับทีมต่อไปครับถูกยกให้เป็นม้ามืดประจำทัวร์นาเมนต์ครับนั่นคือออสเตรียชาติที่ไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์เท่าไหร่แต่กลับเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มของกลุ่ม D ทั้งที่มีเพื่อนร่วมกลุ่มเป็นฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์พวกเขาแพ้ฝรั่งเศสในเกมแรกก็จริงแต่กลับมาเก็บชัยชนะในนัดเจอกับโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์ได้เครดิตเต็มๆครับต้องยกให้กับกุนซือของเขาครับลาฟลังนิกเจ้าของฉายา The Professor ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมลบคำสบประมาทเมื่อสมัยมาคุมแมนยูจนหมดสิ้นสาธารณรัฐออสเตรียครับเป็นชาติที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล อยู่แถบยุโรปกลางที่อยู่ในแนวเทือกเขาเอลป์ตะวันออกรายล้อมไปด้วยประเทศเพื่อนบ้านมากมายครับทั้งเยอรมนี อิตาลี เช็กเกีย สโลวาเกีย สวิส ฮังการี และลิกเทนสไตน์พวกเขาเคยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นชาติมหาอำนาจของยุโรปในสมัยยุคกลาง มีวัฒนธรรมศิลปะ วิทยาการมากมาย รวมถึงเป็นบ้านเกิดของนักดนตรีชื่อก้องโลกหลายต่อหลายคน ด้านฟุตบอลครับพวกเขามีลีกในประเทศที่ชื่อว่าออสเตรียบุนเดสลีกาแต่ในความเป็นจริงครับนักเตะดาวรุ่งหรือนักเตะดังๆของออสเตรียเนี่ยมักจะถูกดึงไปเล่นที่อื่นทั้งสิ้นครับหลายๆคนครับผ่านการเล่นในเยอรมันมาก่อน ในอดีตพวกเขาพอมีนักเตะที่มีชื่อเสียงอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่ได้เป็นแข้งแถวหน้าของยุโรปนักเตะหลายคนในชุดนี้ครับเป็นที่รู้จักในยุโรปโดยเฉพาะกัปตันทีมอย่างมาเซล ซาบิเซอร์ที่เข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกกับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลที่ผ่านมาหรือมาโก อาร์นาโตวิชที่เคยเล่นให้กับหลายทีมครับในขณะเดียวกันในทีมก็ยังมีดาวิด อาลาบาที่เป็นตัวเก๋าและเป็นกำลังสำคัญของทีมเพียงแต่เขาไม่ได้ติดทีมมาด้วยเพราะมีอาการบาดเจ็บการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มครับทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับผลที่ดีมากๆครับโดยการได้วางอยู่ในกลุ่มสายล่างไม่ต้องอยู่กับเยอรมันสเปนหรือฝรั่งเศสซึ่งหากพวกเขาผ่านเข้ารอบ 16 ทีมนี้ไปได้และยังเล่นในรูปแบบนี้มีลุ้นถึงเข้ารอบลึกๆได้เลยครับอีกหนึ่งชาติยักษ์ใหญ่ครับและตัวเต็งประจำทัวร์นาเมนต์คือฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบเรียบร้อยแบบผิดฟอร์มไปหน่อยพวกเขาเล่นได้ดีครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่แต่จังหวะการเข้าทำยังคงไม่ลงตัวโดยเฉพาะตัวความหวังอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่เพิ่งยิงประตูได้แค่ลูกเดียวจากจุดโทษพวกเขาชนะได้นัดเดียวคือการชนะออสเตรียที่เหลือทำได้แค่เสมอฝรั่งเศสครับคือชาติยักษ์ใหญ่ของยุโรปในหลายๆด้านครับทั้งการเมืองเศรษฐกิจและกีฬาประเทศอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันตกของยุโรปมีพรมแดนใกล้กับอิตาลีเยอรมันสวิสรวมถึงสเปนและอีกหลายประเทศครับทางตอนเหนือมีส่วนที่ติดกับช่องแคบของอังกฤษด้วยเป็นหนึ่งในหมุดหมายของนักท่องเที่ยวมีสัญลักษณ์คือหอไอเฟลกลางกรุงปารีสแต่นอกจากนั้นครับพวกเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของแฟชั่นและวัฒนธรรมการกินอันเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันครับขณะที่เรื่องฟุตบอลครับพวกเขามีลีกที่ติด1ใน 5 ของยุโรปครับลีกเอิงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะดาวรุ่งชั้นดีโดยเฉพาะในทีมชาติชุดปัจจุบันนะครับมีดาวรุ่งฝีเท้าดีที่เกิดมาจากลีกเอิงมากมายรวมถึงบรรดาซูเปอร์สตาร์ในอดีตครับตั้งแต่สมัยมิเชล พลาตินีมาจนถึงซีเนดีน ซีดานหรือจะกองหน้าระดับตำนานของโลกอย่างเทลลี่ อองลีมาถึงปัจจุบันก็มีเอ็มบัปเป้เป็นแกนผลงานในระดับชาติของฝรั่งเศสครับถือว่าเป็นมหาอำนาจในช่วงหลังพวกเขาเล่นฟุตบอลโลกมาตั้งแต่ครั้งแรกแต่ก็ไม่เคยคว้าแชมป์โลกได้จนมาในปี 1998 ที่เป็นเจ้าภาพครับทุกอย่างสุกงอมตัวผู้เล่นชั้นนำมากันพร้อมเพรียงในตอนนั้นพอดีและคว้าแชมป์โลกได้อีกสมัยในปี 2018 ในขณะที่ยูโรพวกเขาเคยเป็นแชมป์ในปี 1984 ในยุคของจอมทัพพาตินีจากนั้นก็มาได้อีกในปี 2000 ต่อจากตอนที่ได้แชมป์โลกนั่นเองตอนนี้ครับพวกเขาอยู่ในสายบนของรอบ 16 ทีมครับมีโอกาสเจอทีมแข็งๆอย่างสเปนและเยอรมันได้วิธีการเล่นของฝรั่งเศสชุดนี้ครับดูขาดไอเดียในการเข้าทำหาโอกาสยิงยากขาดการจบสกอร์ที่ดีบางครั้งท่านประธานเขาก็เล่นเองเยอะไปหน่อยแถมเขาเองยังมีอาการเจ็บติดตัวก็เล่นได้ไม่เต็มที่คู่ต่อสู้คือเบลเยียมในรอบนี้ดังนั้นฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ารอบลึกอย่างที่คิดก็ได้ครับอีกทีมที่เข้ารอบไปได้ของกลุ่มนี้ครับคือเนเธอร์แลนด์ครับในฐานะอันดับ3ครับพวกเขาออกสตาร์ทได้ดีทีเดียวครับในเกมแรกที่เอาชนะโปแลนด์ได้ 2-1 และมาเสมอตัวเต็งอย่างฝรั่งเศส 0-0 แต่ในเกมสุดท้ายเนี่ยดันไปแพ้ให้ออสเตรียทำให้ร่วงมาอยู่อันดับ3แต่ก็ยังดีที่เข้ารอบมาได้เพราะมีคะแนนมากพอจะเป็น1ใน 4 อันดับ3ที่ดีที่สุดครับราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ครับตั้งอยู่แถบตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปมีดินแดนติดกับเยอรมันและเบลเยียมทางเหนือครับมีดินแดนติดทะเล ทำให้ในอดีตครับพวกเขาเป็นหนึ่งในชาติที่เป็นนักเดินทางทางน้ำทำการค้ากับหลายชาติในหลายทวีปครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับผมที่เรารู้จักกันในชื่อชาวฮอลันดา ปัจจุบันเนี่ยพวกเขามีความเจริญทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชากรมาก เป็นประเทศที่มีชาวสายเขียวเนี่ยไปเยือนกันเยอะเพราะมีโซนที่ถูกกฎหมายรวมถึงการค้าประเวณีที่ถูกกฎหมายด้วยพร้อมกับบ้านเมืองที่สวยงามเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวครับด้านฟุตบอลของเนเธอร์แลนด์เนี่ยพวกเขาถือเป็นชาติยักษ์ใหญ่ของโลกเสมอมาฟุตบอลแบบ total football ที่ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนักเตะ world class เกิดมาหลายยุคหลายสมัยโยฮันครัฟสามทหารเสือครับอย่างรุดกุลลิตแฟรงค์ไลกาและมาโก้ฟันบาเทนมาถึงยุคดาวรุ่งจากอาแจกครับชุดแชมป์ยุโรปปี 1995 ที่พาเหรดกันขึ้นมาติดทีมชาติแต่พอมาถึงยุคนี้ครับพวกเขาขาดนักเตะระดับสูงในทีมที่จะพูดได้เต็มปากว่าสุดยอดที่พิสูจน์แล้วตัวเองในทีมนะครับก็อาจจะมีแค่แฟรงกี้เดยองคนเดียวด้วยซ้ำแต่ก็ยังมีดาวรุ่งอย่างชาวี่ซิมมอนที่น่าจับตามองอยู่เหมือนกันส่วนความสำเร็จครับมีแชมป์แค่รายการเดียวครับคือยูโรในปี 1988 พวกเขาคว้าแชมป์ได้แต่ที่เหลือเนี่ยแม้จะเป็นตัวเต็งมาหลายๆทัวร์นาเมนต์ทว่าไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลยครับใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นการเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 2010 แต่ไปแพ้สเปนซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายของเนเธอร์แลนด์ครับที่ทำผลงานได้ดีในยูโรหนที่แล้วครับจอดป้ายแค่ในรอบ 16 ทีมนี่แหละซึ่งครั้งนี้พวกเขาต้องเจอกับโรมาเนียซึ่งจากศักยภาพที่การจบสกอร์ทำได้ย่ำแย่ต่อให้ผ่านไปได้ก็ยากครับที่จะเข้ารอบลึกๆหากว่าไม่มีการปรับปรุงมาถึงกลุ่ม E ครับที่เป็นกลุ่มงูกินหางทุกทีมเนี่ยทำได้4คะแนนเท่ากันหมดแต่อันดับนี้ต่างกันไปในแต่ละทีมครับซึ่งยูเครนครับเป็นทีมที่น่าเห็นใจมากๆเพราะมี4คะแนนครับมากกว่าอันดับ3ที่เข้ารอบมาบางทีมด้วยซ้ำแต่ก็ต้องตกรอบไปทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มนี้ครับมานอกสายตาอย่างโรมาเนียทีมที่ไม่ได้มีนักเตะดังเลยคนที่มีชื่อเสียงที่สุดคือราดูดากุซินที่อยู่กับสเปอร์นิโคลายสแตนซิลตัวเก๋าที่เล่นอยู่ในซาอุเท่านั้นแต่ก็เก็บผลการแข่งขันได้ตามเป้าพวกเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมในเกมแรกที่ชนะยูเครน 3-0 แม้จะมาแพ้เบลเยียม 2-0 ในนัดที่2แต่ก็ยังเสมอกับสโลวาเกียได้ในนัดสุดท้ายพูดถึงโรมาเนียครับสิ่งที่คนจะนึกถึงมากที่สุดครับคงเป็นเรื่องราวของผีดิบเคานต์แดร็กคิวล่าที่เป็นตำนานสยองขวัญระดับโลกที่มีต้นกำเนิดมาจากดินแดนแห่งนี้พวกเขาเป็นชาติที่ตั้งอยู่ยุโรปกลางครับที่ค่อนมาทางตะวันออกมีพรมแดนติดต่อกับยูเครนเซอร์เบียบัลแกเรียและมอลโดวานี่เป็นชาติที่มีธรรมชาติสวยงามครับมีแม่น้ำดานูบที่ยาวเป็นอันดับ2ของยุโรปไหลผ่านมีเทือกเขาใหญ่ๆหลายที่โดยภูมิศาสตร์แบบนี้ครับก็ทำให้ตำนานของแดร็กคิวล่าเนี่ยยิ่งดูขลังขึ้นมากด้วยโรมาเนียครับแม้จะมีประวัติศาสตร์เข้าร่วมฟุตบอลโลกมาตั้งแต่ครั้งแรกครับแต่หลายๆครั้งที่พวกเขาไม่ได้ผ่านเข้ามาเล่นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาไปฟุตบอลโลกครับคือในปี 1998 นู่นเลยซึ่งดาวดังในยุคนั้นคือจอร์จี้ฮาจี้ที่ลูกชายของเขายานิสฮาจี้ติดอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยขณะที่ผลงานในยูโรครับเข้ามาเล่นอยู่หลายครั้งแต่ก็แทบจะไม่ผ่านเข้ารอบเป็นกลุ่มเลยจะมีไปไกลสุดครับคือเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายในปี 2000 ส่วนในครั้งนี้ครับการเป็นแชมป์กลุ่มทำให้พวกเขาเนี่ยได้อยู่สายล่างหนีบรรดาทีมแข็งๆหลายทีมมาได้ด้วยการเล่นที่แน่นและมีวินัยก็ไม่แน่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะทำเซอร์ไพรส์ได้อยู่เหมือนกันนะครับทีมเต็งอีกหนึ่งทีมครับที่เข้ารอบมาในกลุ่มนี้ครับคือเบลเยียมในยุคเมื่อไม่นานมานี้นะครับพวกเขาเคยถูกเรียกว่ายุคทองอุดมไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีมากมายครับเคยไปไกลถึงอันดับ3ฟุตบอลโลกแต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้วครับนักเตะหลายคนในชุดนั้นเนี่ยเลิกเล่นหลายคนอายุเยอะและบางคนก็ไม่เหลือเค้าเดิมให้เห็นนี่คือทีมยุคใหม่ครับที่มีนักเตะดาวรุ่งหลายคนผลงานในรอบแรกไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับการเล่นไม่ไหลลื่นการทำเกมขึ้นอยู่กับเควินเดบอยคนเดียวตัวจบแบบโรเมลูลูกากูก็คำเป้าไม่เจอเมื่อพูดถึงราชอาณาจักรเบลเยียมนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดถึงช็อกโกแลตที่เป็นของกินขึ้นชื่อ ถ้าบอกว่าเป็นช็อกโกแลตจากเบลเยียมเนี่ยก็พอจะคิดได้เลยว่าเป็นของมีคุณภาพ เบลเยียมครับเป็นประเทศแถบตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ใกล้กับเนเธอร์แลนด์เยอรมันลักเซมเบิร์กและฝรั่งเศส มีคนในชาติที่มีความหลากหลายครับทำให้มีภาษาราชการเนี่ยหลายภาษา ความสำเร็จด้านฟุตบอลครับพวกเขาเคยได้เหรียญทองในโอลิมปิกในปี 1920 แต่หลังจากนั้นเนี่ยใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นยูโรในปี 1980 ครับที่เข้าชิงชนะเลิศได้แต่ไปแพ้เยอรมันตะวันตก จนมาถึงช่วงที่เรียกว่ายุคทองครับนักเตะในทีมหลายคนเนี่ยเล่นในทีมชั้นนำและลีกชั้นนำของยุโรปนักเตะอย่างเอเดนอาซาที่อยู่ช่วงพีคเควินเดบอยที่ยังหนุ่มกองหลังแน่นๆอย่างแยนแฟนดงเกนกับโทมัสฟามาเลนประตูอย่างติโบกุตัวแม้แต่กองหน้าอย่างโรเมลูลูกากูก็คมกริบพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงแต่ในยุคนี้ก็อย่างที่เห็นครับลูกากูฝืดไปแล้วจนคนเรียกร้องให้ใช้งานโลอิสโอเบนด้าบ้างการเข้าทำของเบลเยียมจำเป็นต้องปรับจริงๆไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าฟอร์มแบบรอบแบ่งกลุ่มที่เข้ารอบมาโดยมีแค่4แต้มอาจจะหนักหน่อยพอรอบ 16 ทีมครับต้องเจอกับฝรั่งเศสแล้วต่อกันที่สโลวาเกียครับอีกทีมครับที่คนไม่คาดคิดว่าจะผ่านมาถึงรอบนี้ได้พวกเขาอยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งพอสมควรและผ่านมาได้ด้วยการมี4แต้มเท่ากับทุกทีมในกลุ่มพวกเขาครับเริ่มด้วยการทำผลงานได้อย่างช็อกแฟนบอลพอขึ้นนำเบลเยียมเร็วในนัดแรกและรักษาสกอร์นั้นได้จนจบเอาชนะหนึ่งในทีมใหญ่ไปได้นัดที่2ก็ดันไปแพ้ยูเครนก่อนที่นัดสุดท้ายครับจะมาเสมอกับโรมาเนียสโลวาเกียหรือสาธารณสโลวักครับเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากเช็กสโลวาเกียในอดีตเคยเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่เป็นพันธมิตรกับโซเวียตมีบทบาทอย่างยิ่งในช่วงสงครามเย็นจากนั้นก็มีการปฏิวัติและเกิดสงครามภายในนำไปสู่การแยกประเทศในปี 1993 ณ ตอนนี้พวกเขาเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจแม้จะมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาก็ยังเพาะปลูกได้ครับและมีธรรมชาติที่สวยงามด้วยด้านฟุตบอลครับด้วยความเป็นชาติเกิดใหม่เนี่ยจึงไม่ได้มีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันมากนักแต่ถ้านับตั้งแต่ยังเป็นเช็กสโลวาเกียเนี่ยพวกเขาก็นับเป็นหนึ่งในชาติยักษ์ใหญ่ในวงการฟุตบอลยุคนั้นแต่หากนับแค่สโลวาเกียพวกเขาเคยเข้ารอบทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไปไกลที่สุดแค่รอบ 16 ทีมในยูโรปี 2016 ขณะที่นักเตะในตำนานนะครับของทีมชาติเนี่ยคือมาเล็กฮัมซิกที่ติดทีมชาติสูงสุด 138 นัดยิงได้สูงสุด 26 ประตูซึ่งแขวนสตั๊ดไปแล้วครับนักเตะดาวดังในยุคนี้ครับอย่างมาตินดูบาฟกาที่อยู่กับนิวคาสเซิลมีมิลานสกินเนียที่อยู่เปเชหรือตัวเก่าวัย 37 ปีอย่างยูรัสคุดกาที่เล่นอยู่กับมิลานก็ยังอยู่ในทีมนี้ด้วยครับวิธีการเล่นของพวกเขาคือบอลมีวินัยด้วยความที่ตัวผู้เล่นเนี่ยเป็นรองทีมอื่นจึงเน้นรับและสวนอย่างเป็นระบบด้วยความมุ่งมั่นด้วยทีมเวิร์กทำให้ผ่านมาถึงตรงนี้โดยที่คู่ต่อสู้ในรอบ 16 ทีมครับคืออังกฤษทีมที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งแต่จากการที่ทั้งคู่นะครับฟอร์มไม่ดีในรอบแรกเนี่ยก็ไม่แน่ครับอาจจะได้เห็นการพลิกล็อกก็ได้มาที่อีกหนึ่งทีมเต็งครับนั่นคือโปรตุเกสครับทีมแชมป์เมื่อปี 2016 พวกเขาทำผลงานได้ดีประมาณหนึ่งในรอบแรกครับเกมแรกเอาชนะเช็กเกียมาได้อย่างหวุดหวิดและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดเจอทูเคียและนัดสุดท้ายครับที่เจอกับจอร์เจียไปแพ้ครับแต่นั่นก็เพราะว่าส่งนักเตะสำรองลงหลายคนแต่ด้วยภาพรวมนะครับทั้งหมดเนี่ยคือการเล่นที่ยังไม่คงเส้นคงวาบางคนบอกว่าเพราะทั้งทีมเนี่ยต้องการปั้นโรนัลโดมากเกินไปแต่หลายคนก็มองว่าการมีโรนัลโดอยู่ในทีมเนี่ยยังคงมีประโยชน์ที่ผ่านมาครับโปรตุเกสเป็นชาติที่มีวิธีการเล่นมีความแตกต่างจากชาติยุโรปหลายๆชาติครับพวกเขามีความเป็นบอลเทคนิคเน้นความสามารถเฉพาะตัวบอลเท้าสู่เท้ารวดเร็วไหลลื่นแนวรุกมักจะเป็นสายความเร็วเคยมีตำนานอย่างยูซีบิโอหรือรุ่นก่อนหน้านี้อย่างลุยฟิโก้ลุยคอสตาแนวรับแข็งๆอย่างริคาโดคาวันโย โดยที่ปัจจุบันครับนอกจากโปรตุเกสเนี่ยยังมีบูโน่ เฟอร์นันเดสและเบร์นาร์โด ซิลวา2 playmaker จากเมืองแมนเชสเตอร์มีวิตินยาที่เล่นได้ดีในทุกนัดมีแนวรับเหนียวๆอย่างรูเบน ดิอาสและตัวประสบการณ์สูงอย่างเปเป้พวกเขาเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ครับเพราะปีที่คว้าแชมป์เมื่อปี 2016 พวกเขาชนะคู่แข่งในเวลา 90 นาทีแค่นัดเดียวก็ยังคว้าถ้วยมาได้ครับและเมื่อพูดถึงสาธารณรัฐโปรตุเกสนะครับพวกเขาเป็นชาติที่โด่งดังในอดีตยุคที่ชาติอื่นๆในยุโรปเนี่ยล่าอาณานิคมกันชาวโปรตุเกสออกเดินเรือเพื่อเผยแพร่ศาสนาทำให้ชาวโปรตุเกสหลายคนเนี่ยเคร่งศาสนาไปด้วยชาติของพวกเขาตั้งอยู่ติดทะเลไอเบเรียในฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปฝั่งตะวันตกของประเทศติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกส่วนที่ติดแผ่นดินมีชายแดนติดกับสเปนทำให้พวกเขาครับมีวัฒนธรรมผสมผสานมีความเป็นเมืองชายฝั่งทะเลสภาพอากาศเนี่ยต่างจากชาติอื่นในยุโรปครับมีเมืองสำคัญอย่างปอร์โตลิสบอนรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาอยู่ในสายบนแม้คู่แข่งจะเป็นสโลวีเนียที่ไม่แข็งมากมีโอกาสผ่านไปได้แต่รอบต่อไปก็มีโอกาสเจอชาติใหญ่ๆอย่างฝรั่งเศสเบลเยียมเยอรมันหรือสเปนเลยทีเดียวต่อกันที่อันดับที่ 2 ของกลุ่ม F ครับนั่นคือทูเคียหรือตุรกีนั่นแหละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เต็มไปด้วยสายเลือดใหม่นักเตะที่เคยเป็นวัยหนุ่มอย่างฮาคานซันฮาโนกูครับกลายเป็นนักเตะประสบการณ์ไปแล้วในรอบแรกเนี่ยก็เก็บผลการแข่งขันได้อย่างน่าพอใจจากการชนะในเกมแรกที่เจอกับจอร์เจีย 3-1 และไปแพ้โปรตุเกสก่อนจะมาเก็บชัยชนะจากการเจอเช็กเกียได้ทำให้เข้ารอบด้วยการมี 6 คะแนนเท่ากันกับโปรตุเกสตุรกีครับเป็นชาติที่มีพื้นที่อยู่แถบเอเชียมากกว่ายุโรปมีพื้นที่ติดทะเลดำมีดินแดนติดอิรักอิหร่านอาเซอร์ไบจานที่เป็นชาติเอเชียมีส่วนที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนบัลแกเรียทะเลอีเจียนและกรีซด้วยพวกเขามีวัฒนธรรมของชาติอิสลามเหนียวแน่นมีเอกลักษณ์ทางบ้านเมืองที่โดดเด่นการเคยเป็นจักรวรรดิออตโตมันในอดีตเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนเยอะสิ่งที่นิยมคือการไปนั่งบอลลูนที่คัปปาโดเกียครับด้านฟุตบอลตุรกีเนี่ยไม่ใช่ชาติที่มีบทบาทมากนักในฟุตบอลระดับโลกเป็นชาติที่ผ่านเข้ามาเล่นฟุตบอลโลกได้น้อยมากครับแต่ก็สร้างความฮือฮาได้ในปี 2002 ที่เข้าไปเป็นอันดับ 3 ได้ยุคนั้นเนี่ยมีนักเตะดังๆอย่างฮาซานซาร์ยิลดีไลบาสเติร์กอันไปออสซาลานหรือประตูอย่างลุสตูเล็กเบอร์ต่อมานะครับก็มีสายแข็งอย่างอาดาตูลานหลังปี 2002 ครับพวกเขามีนักเตะดังๆขึ้นมาติดทีมอยู่เรื่อยๆครับแต่มันเนี่ยก็ไม่ค่อยมาพร้อมๆกันในหลายๆตำแหน่งครับขณะที่ในยูโรไปไกลสูงสุดนะครับคือรอบรองชนะเลิศในปี 2008 ครับตอนนี้ครับในทีมเนี่ยมีเด็กรุ่นใหม่ๆเยอะโดยเฉพาะอาดากือแลจากเรอัลมาดริดที่อายุแค่ 19 ปีหรือเคนันยิลดิสของยูเวนตุสที่อายุเท่าๆกันครับพวกเขาคือความหวังใหม่ของชาติในอนาคตแต่จะโชว์ผลงานได้แค่ไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเพราะรอบ 16 ทีมเนี่ยพวกเขาต้องเจอกับออสเตรียที่เป็นม้ามืดและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแรกแต่ถ้าวัดกันที่ตัวผู้เล่นเนี่ยมีความสูสีไม่น้อยครับน่าจะตัดสินกันยากเลยทีเดียวปิดท้ายที่จอร์เจียครับชาติเล็กๆของยุโรปมีพื้นที่แค่ 69,700 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นมีชายแดนติดกับรัสเซียอาเซอร์ไบจานและตุรกีมีประชากรแค่ 3.7 ล้านคนแต่ก็เป็นจุดหมายปลายทางที่นักเดินทางเนี่ยควรไปเยือนสักครั้งเพราะมีธรรมชาติที่สวยงามครับโดยเฉพาะเทือกเขาคอเคซัสที่ตัดผ่านดินแดนของยุโรปและเอเชียมีบ้านเมืองในเขตหนาวที่สวยงามครับทะเลสาบเซวานที่กว้างใหญ่ด้านฟุตบอลของพวกเขาครับไม่ได้มีประวัติศาสตร์อะไร ยกเว้นตอนที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตอยู่ ไม่เคยมีนักเตะชั้นนำหรือชื่อดังใดๆ ควิชาควารัสเคเลีย ที่ติดอยู่ในทีมตอนนี้ก็เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาคือเดอะแบกของทีม ที่เหลือคือความมุ่งมั่นอย่างเดียว ทุกคนคิดว่าพวกเขาคงตกรอบแน่ๆแต่กลายเป็นว่าผลการเสมอกับเช็กเกียเนี่ยและการพลิกล็อกชนะโปรตุเกสในนัดสุดท้ายทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบมา โดยที่เกมรอบ 16 ทีมครับไปเจอกับสเปน ซึ่งก็พูดกันตามตรงนะครับว่าโอกาสเนี่ยรอดยากสุดๆ ทั้ง 16 ทีมครับเตรียมจะลงชิงชัยความเป็นเจ้ายุโรปกัน โอกาสจะเป็นแชมป์ก็แตกต่างกันไป แต่พอถึงรอบน็อกเอาท์อะไรมันก็ไม่แน่นอนครับ ชาติเล็กๆก็สร้างปาฏิหาริย์เป็นแชมป์มาแล้ว อย่างเดนมาร์กหรือกรีซและมีหลายครั้งครับที่ชาติที่ฟอร์มไม่ดีในรอบแรก พอเข้ามาแล้วไปถึงแชมป์ได้ก็มี ดังนั้นเนี่ยลุ้นกันยาวๆครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ